I know he is the king but I don't understand why we have to do this and why the king is everywhere ผมกำลังวิ่งโดยที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทําไมต้องวิ่งเฉลิมพระเกียรติผมแค่ามาวิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้นวันนั้นหนูไม่เข้าใจเลยว่าทําไมหนูต้องมายืยนเรียนขางในริมถนน ทำไมคนอื่นๆถึงดูมีความสุขนักท,ท,ทั้งๆที่พระองค์เพียงแค่นั่งรถผ่านเราไปเท่านั้น Excuse me, who is he? Why is he everywhere? ในหลวง I don't understand ไ <c> ม <oughs> <c oughs> ่ินอินคุณอยู่ที่ มีความสุขเพราะในหลวงไม่เพียงแค่ผ่านเอกไปแต่ทรงเห็นประชาชนของเขาวิ่งต่อยครับพี่เราวิ่งเฉลิมพระเกียตไงผมเข้าใจแล้วว่าวิ่งเฉลิมพระเกียรติไม่ใช่การวิ่งเพื่อไปให้ถึงเส้นชยัย แต่คือการที่ทำให้คนไทยได้มองเห็นซึ่งกันและกัน I don't see just a picture of the king I see the heart of Thai people